อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ อองโตนี่ มาซิยาวเลือกแล้วอยู่หรือไป สื่อเผยอองโตนี่ มาซิยาวเลือกแล้วว่าจะอยู่หรือบอกลาแมนยูไนเต็ดในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวหลังมีสามสโมสรสนใจดึงไปร่วมทีม อองโตนี่ มาซิยาวกองหน้าฝรั่งเศสไม่ต้องการที่จะบอกลาแมนยูไนเต็ดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ ส่งผลให้จะสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลตามรายงานจาก Sky Sports ดาวยิงวัย ยี่สิบแปด จะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ และคาดว่าปีศาจแดงจะไม่ใช้ออปชั่นต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปี หลังจากตัวสร้างผลงานย่ำแย่ โดยมีแค่ไม่กี่ฤดูกาลที่โชว์ฟอร์มดีนับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า มาซิยาวยิงไป สิบเจ็ด ประตูจากการเล่น สามสิบสอง เกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แต่หลังจากนั้นก็ทำได้แค่ สิบสอง ลูกจากการลงเล่นเกมลีก หกสิบสี่ นัด โดยนอกจากฟอร์มตกแล้วยังมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งอีกด้วย อย่างไรก็ตามยังมีหลายสโมสรที่สนใจใช้บริการของมาซิยาว โดยสกายสปอร์ตรายงานว่าทั้งมาร์เซย์ เฟเนบาเช่ และทีมจากลีกซาอุต้องการดึงมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาว แต่เจ้าตัวตัดสินใจแล้วที่จะเล่นให้กับปีศาจแดงไปจนจบฤดูกาลนี้ สกายสปอร์ตกล่าวว่า อองโตนี่ มาซิยาวต้องการอยู่กับปีศาจแดงไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ และไม่สนใจอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนนี้ มาซิยาวปฏิเสธความสนใจจากมาร์เซย์ เฟเนบาเช่ และทีมดังจากซาอุ เขามีความตั้งใจที่จะอยู่ต่อ และต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมของเทนฮาก ขณะที่ปีศาจแดงได้พูดคุยกับนักเตะและเอเย่นต์เกี่ยวกับอนาคตของเขา พวกเขาจะไม่ใช้ออปชั่นต่อสัญญาหนึ่งปี ดังนั้นมาซิยาวจึงสามารถที่จะอำลายูไนเต็ดแบบไม่มีค่าตัวเมื่อสัญญาหมดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ เอียนไรท์อดีตกองหน้าระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกออกมาแสดงความคิดเห็นว่ามาคาแรชฟอร์ด หัวหอกจากแมนยูไนเต็ดกำลังต้องการชี้นำจากเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงและทีมงานสตาฟโค้ชหากหวังจะกลับมาทำผลงานได้ดีเหมือนซีซั่นที่แล้ว เขาแค่อาจรู้สึกเหมือนต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ ผมคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องในสโมสรหรือใครสักคนต้องคุยกับเขา ปรับจูนทัศนคติกันบ้าง เพราะเขาอยู่ในจุดที่ต้องแบกรับความคาดหวัง แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บางทีก็อาจจะแค่ต้องการคนที่มาช่วยชี้นำทางความคิด ทัศนคติ ปรับจูนกัน นั่นอาจทำให้ฟอร์มของเขาดีขึ้นก็เป็นได้ ซีซั่นที่ผ่านมาดาวยิงทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก ระเบิดฟอร์มสุดยอดด้วยการซัดไปถึง สามสิบ ประตูจาก ห้าสิบหก เกมรวมทุกรายการ พร้อมกับพาพลพรรคปีศาจแดงคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยลีกคัพไปครองได้อย่างน่าประทับใจ อย่างไรก็ตามปีนี้แรชฟอร์ดฟอร์มหลุดอย่างน่าใจหาย หลังยิงได้เพียง สาม ประตูจาก ยี่สิบห้า เกมทุกรายการ พร้อมกับถูกโจมตีอย่างหนักว่าไม่ค่อยทุ่มเท และเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้แมนยูไนเต็ดมีผลงานตกต่ำ แรชฟอร์ดยังคงมีสัญญากับแมนยูถึงปี สองพันยี่สิบแปด และรับค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ฟันเดอร์เบคคุยโบพร้อมพิสูจน์ตัวเองกับแฟรงก์เฟิร์ต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบคให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าจะสามารถคืนฟอร์มเก่งได้ ผมย้ายมาที่นี่เพื่อช่วยทีมและได้ลงเล่นในฟุตบอลระดับสูง ผมเชื่อว่าแฟรงก์เฟิร์ตคือทีมที่ใช่และเป็นทีมที่ดีสำหรับผม ด้านมาคัสโคสผู้บริหารของอินทรีแดงดำได้ออกมาพูดถึงดีลนี้ว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบคเข้ากับสไตล์การเล่นของเราอย่างเหมาะเจาะและจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญของทีมเรา เขานำเอาประสบการณ์ที่มากมายในระดับนานาชาติมาสู่ทีม ซึ่งหวังว่าผู้เล่นดาวรุ่งของเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ ดอนนี่คือกองกลางที่ยิงประตูได้ดี และเหนือสิ่งอื่นใด เขาจะทำให้เราเดินหน้าไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่านี้ได้ เจสซี่ลินการ์ดปีกว่างงานยิ้มเจือนๆหลังโดนพอสโคตำนานรุ่นพี่ปีศาจแดงโพสต์ข้อความเตือนสติหลังนักเตะมักใช้เวลาอยู่ในโลกโซเชียลมากกว่าที่จะเอาจริงเอาจังกับการเล่นฟุตบอล พอสโคตำนานกองกลางปีศาจแดงออกโรงวิจารณ์เจสซี่ลินการ์ดปีกรุ่นน้องปีศาจแดงให้ตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมเพื่อกลับมาลงเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังไม่ใช่มัวแต่โพสต์ภาพอยู่ในยิมอย่างเดียว ดาวเตะวัยสามสิบเอ็ดยังไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้เลยนับตั้งแต่บอกลาเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์และจบฤดูกาลที่ผ่านมาเขาได้มีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมกับอัลเอติฟากทีมดังในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เซ็นสัญญาเนื่องจากเรียกค่าเหนื่อยแพงเกินไป ขณะที่เวสต์แฮมที่เคยยืมตัวลินการ์ดไปใช้งานและนักเตะก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด แต่ทัพขุนค้อนปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญากับเจ้าตัว ปัจจุบันลินการ์ดยังพยายามรักษาสภาพร่างกายและความฟิตอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าตัวอัปเดตชีวิตให้กับบรรดาผู้ติดตาม เก้าจุดสาม ล้าน follower บนแพลตฟอร์ม ไอ จี ด้วยการโพสต์ภาพขณะอยู่ในโรงยิมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ งานนี้พอสโคซึ่งมีความสนิทชิดเชื้อกับลินการ์ดตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักเตะอยู่ในศูนย์ฝึกเยาวชนแมนยูได้โพสต์ข้อความว่า แกอยากจะเล่นบ้าบอคอแตกในโรงยิมหรืออยากเล่นฟุตบอลจริงๆกันแน่ หลังจากนั้นนักเตะได้รีบตอบกับตำนานปีศาจแดงทันทีด้วยการโพสต์ภาพรูปอีโมจิยิ้มสี่รูป ทั้งนี้ตลอดช่วงที่ผ่านมามีรายงานจากสื่อและสำนักในสเปนระบุว่าบาร์ซ่าสนใจเซ็นสัญญากับลินการ์ดเนื่องจากพวกเขาอยากได้กองกลางเพิ่มเพราะกาบี้ได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวพร้อมด้วยสถานะทางการเงินของบาร์เซโลนาทำให้การคว้าตัวลินการ์ดแบบฟรีเอเย่นถือว่าเหมาะสม แมนยูช่วยจ่ายเท่าไหร่ปูดค่าเหนื่อยเจดอนซานโชรับกับดอร์ทมุนด์ เดลิเมลสื่อดังเมืองผู้ดีเปิดเผยรายละเอียดของสัญญายืมตัวที่ดอร์ทมุนด์ เซ็นสัญญากับเจดอนซานโชโดยแมนยูไนเต็ดพร้อมช่วยจ่ายค่าแรงสตาร์อังกฤษอีกส่วนหนึ่ง จากสถานการณ์ล่าสุดของซานโชสกายเยอรมันเปิดเผยว่าดอร์ทมุนด์ตกลงกับแมนยูได้เป็นที่เรียบร้อยว่าจะมีการเซ็นสัญญายืมตัวนักเตะหกเดือนโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดและเหลือขั้นตอนของรายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้น ด้านเดลิเมลเสริมถึงค่าแรงที่แมนยูจะช่วยดอร์ทมุนด์จ่ายส่วนหนึ่ง เนื่องจากพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบสาม รับทรัพย์กับผีแดงสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ ซึ่งเป็นเม็ดเงินที่สูงเกินกว่าดอร์ทมุนด์จะรับผิดชอบไหว ต่อประเด็นนี้เดลิเมลเผยว่าผีแดงจะช่วยจ่ายเป็นจำนวนหนึ่งในสามตกเป็นเงิน หนึ่งแสน ปอนด์ ซึ่งเท่ากับว่าดอร์ทมุนด์จะควักกระเป๋า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ โดยตัวนักเตะจะมีสิทธิ์รับโบนัสเพิ่มขึ้น ขึ้นอยู่กับจำนวนเกมที่ถูกส่งลงสนาม รวมถึงการพาทีมคว้าโควต้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก โดยปัจจุบันดอร์ทมุนด์รั้งอันดับ ห้า ของตาราง ก่อนหน้านี้ผีแดงปล่อยโดนี่ฟันเดเบกให้กับอาทักแฟรงก์เฟิร์ต ทีมดังในลีกเมืองเบียร์ยืมใช้งานจนจบซีซั่นก่อนแล้ว และส่งเซคิโอ ริกิลอน แบ็กซ้ายสเปนที่ยืมมาจากสเปอร์ คืนให้ต้นสังกัดก่อนกำหนด นอกจากนี้ฮันนิมานเบรฟบี้ดาวรุ่งของทีมตกเป็นข่าวว่าจ่อย้ายแบบยืมตัวในเดือนนี้เช่นกัน หลังได้รับความสนใจจากเซบีย่าและเอเวอร์ตัน เท่ากับว่าแมนยูจะประหยัดรายจ่ายลงไปได้เยอะ หากสโมสรขายราฟาเอล วารานและอองโตนี่มาซิยาว สองสตาร์เฟรนช์แมนออกไปในเดือนนี้ด้วย ตามที่สื่อลือกันให้แซ่บ แมนยูมีแววเฮ อองเดโอนาน่าปัดเล่นเกมแรกแอฟริกันคัพ ลือหึงแมนยูมีแววจะไม่เสียอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนเลยแม้แต่เกมเดียว หลังมีรายงานว่าเจ้าตัวจะไม่ลงเล่นให้กับทีมชาติในเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มในรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่น โอนาน่าตอบรับจะกลับไปรับใช้ชาติอีกรอบ หลังเคยประกาศ retire เนื่องจากมีปัญหากับริโกแบร์ซงกุนซือในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หลังตกลงเคลียร์ใจได้สำเร็จ มือกาวผีแดง ก็ตกลงหวนกลับไปรับใช้ชาติในศึกทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ทวีปเดือนนี้ ซึ่งไอวอรี่โคสต์เป็นเจ้าภาพ แต่มีการตกลงกันว่าเขาจะเดินทางไปร่วมทีมล่าช้า เพื่อลงสนามให้ต้นสังกัดนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยเหตุนี้โอนาน่าจึงลงเล่นเกม เอฟ เอ คัพ นัดบุกไปสยบวีแกน สองศูนย์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และจะเฝ้าเสาเกมพรีเมียร์ลีกต้อนรับสเปอร์ ก่อนบินด่วนไปไอวอรี่โคสต์เพื่อลงเล่นเกมแรกให้กับแคเมรูนในวันรุ่งขึ้นเพื่อต่อกรกับกินี อย่างไรก็ดีล่าสุดมีการเปิดเผยว่าโอนาน่าตกลงกับซามูเอลเอโต้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนได้แล้ว ว่าเขาจะไม่ลงเล่นเกมแรกของศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น เนื่องจากการเดินทางข้ามทวีปกระชั้นชิดมากเกินไป และก็อาจเตรียมตัวไม่ทัน จนไม่น่าจะมีชื่อติด สิบเอ็ด คนแรก โดยจะขอเริ่มเฝ้าเสากับทีมชาติในเกมต่อไปที่จะเจอกับเซเนกัลในวันที่ สิบเก้า มกราคม ต่อกรณีดังกล่าว เป็นที่มองกันว่ามีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะไม่เสียโอนาน่าเลยแม้แต่เกมเดียว เพราะหากแคเมรูนพลาดท่าแพ้กินีในเกมแรก พวกเขาก็มีภาษีเป็นรองเซเนกัล และอาจทำให้โอนาน่าไม่ขอลงสนาม อองเดทุ่มเทกับการเล่นกับทีมชาติ เขาจะไม่ไปกับทีมชาติแน่หากเขาไม่ทุ่มเท แต่แมนยูมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเขา เกมที่สองกับเซเนกัลพวกเขาเหนือกว่าแคเมรูน หากแคเมรูนแพ้เกมแรกให้กับกินี เขาจะลงเล่นให้กับเซเนกัลหรือไม่ หากพวกเขาต้องแพ้อีกเกม ทั้งนี้หากแคเมรูนตกรอบแบ่งกลุ่มหลังลงเล่นเกมนัดสุดท้ายกับแกมเบียในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ก็เท่ากับว่าแมนยูจะมีจอมหนึบวัย ยี่สิบเจ็ด เฝ้าเสาต่อเนื่องทุกนัด เนื่องจากเกมต่อไปปีศาจแดงจะออกไปเยือนนิวพอร์ตหรือไม่ก็อีสลีย์ในเกม เอฟ เอ คัพ นั่นหมายความว่าอัลตาบยินเดียในด่านทีมชาติตุรกีจะต้องนั่งข้างสนามต่อไปโดยไม่ได้ลงบู๊หากแคเมรูนไม่ผ่านไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม